โอ้โหสวนพริกยายแก่ พริกดกมาก
เดี๋ยวมันงามเลย
นี่สวยเนี่ย ตรงนี้ พริกดกจริงๆพี่น้อง ให้ดูนะครับ ใครอยากได้นะ ซื้อได้ขาย ขายแกขายนะสิบบาทยี่สิบบาทแกขายดูดู ดกจริง ฉายกล้องแพนกล้องไปช้าๆ อืม ดกมาก นู่นได้แก่ ได้แก่ตรงนู้นกำลังมา เก็บพริกอยู่ตอนเช้า พริกดกจริงพี่น้อง ดูครับปลูกเองนะเนี่ยพริกธรรมชาติพริกอินทรีย์ครับไม่ใส่ ไม่ได้ฉีดอะไรทั้งสิ้นปลูกตามธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีแน่นอนรับประกันพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์สวยๆ ดูดูยายแก่เก็บพริกอยู่ สวนพริกแกเยอะมาก โอ้โหพริกแก เขามีมะละกอด้วยนู่นมะละกอ มะละกอครับ เห็นไหม ชม เดี๋ยวแกเก็บพริกอยู่ ดกจริงพริก ดกมาก กินไม่ทันนะครับ ปลูกไหมกินไม่ทัน ดกจริง